โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ โอ้ผม SaiDee Gamer นะครับ วันนี้ก็หยุดพักเกมไปก่อนนะครับอ่าวันนี้จะพาแฟนไปเที่ยวทะเลบางแสน แล้วแฟนกำลังมาครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสวยงามแค่ไหนครับ ทะเลนะเราจะไปเล่นทะเล โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับทะเลนะครับ ห่างไปสิบนาทีนะครับ เรามาอยู่ที่ห้องพักกันครับ ในห้องพักมาดูกันห้องพักอ่า ห้าร้อยเก้าสิบไม่ใช่ไหม
หกร้อย
หกร้อย ในราคาหกร้อยครับ ดูในห้องกันครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ย อันนี้ห้องน้ำครับ เดี๋ยวไปเข้าไปดูในห้องน้ำมีอะไรบ้างครับ ไฟยังไม่ติดครับว่ายังไม่ถึงเวลา ในห้องน้ำก็สะอาดนะครับ ห้องน้ำแต่ว่ามันแคบไปหน่อยนะครับ เราไปดูไอ้ตู้นี้ตู้อะไรครับ อ๋อตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้านี่กว้างนะครับแต่ไม่ได้ใส่อะไรหรอกครับ เรามาค้างแค่คืนเดียวนะครับ มาถึงนะครับมีทีวีให้ด้วย <laughs> นี่ครับเตียงที่นอนก็ นี่เลยครับ สำหรับสองคน พอดีเตียงที่นอนนุ่ม ตรงนี้ก็มีวิวข้างนอกมีตรงมีระเบียง แล้วก็มองไปทางทะเลนู้น ทะเลห่างออกไปอีก เนี่ยไปข้างในนี่อีกสิบนาทีครับ เมื่อกี้ก็ไปถึงมาแล้วไปถ่ายรูปมาแล้ว แต่ว่าจะมา พักก่อนหาห้องพักก่อนครับ เดินทางมาเหนื่อยโอ้โหตอนนี้ก็อยู่ชั้นหก ชั้นหกโอ้โหสูงสูง อุ้ยเสียว เสียวเหมือนกันนะ เนี่ย มีโทรศัพท์ให้ด้วยเดี๋ยวมันสะอาดแล้วเหรอ ก็สะอาดอยู่นะครับ <laughs> สะอาด เตียงที่นอนก็สะอาดแต่ไม่มีผ้าห่มอะไรให้เนาะ มี <laughs> ไม่มี
มีเลยผ้าห่ม
เออ ไม่มีผ้าอ๋อนี่ไงนี่แหละผ้าห่ม อะไรอ่ะ <laughs> โอเคนะครับในห้องก็ประมาณนี้ครับห้องหกร้อยโอ้ยมีตู้เย็นด้วย ลืมบอกไปเลยเมื่อกี้มีตู้เย็นด้วยนะครับ
ซื้อยังมากิน
เนี่ยตู้เย็นก็เปิดไว้ตลอด มีน้ำให้ ร้านนี้หน่อยดิ เป็นไงเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมนั่งรถมาเหนื่อยไหมอยากไปเล่นน้ำยัง นะวันนี้ มันครึ้มๆนะครับ มันไม่ได้ไม่ไม่มีแดดครับวันนี้ ไม่ร้อน นี่นี่นี่ ครึ้มครึ้มมืดมืด ผมนี่แหละมืด <laughs> โอเคตอนนี้ก็มาถึงที่ ทะเลเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ <laughs> แต่ยังไม่ได้ลงไปเล่นน้ำนะครับ นี่เนี่ยกำลัง กินอาหารกันอยู่ครับ นี่มาทะเลมันก็ต้องมากิน <laughs> มากิน กินกุ้งกินปูนะครับ ไอ้ปูไม่มีเออปูเนี่ยปูทอด แล้วก็ หอยแมงภู่ นี่คือกุ้ง <laughs> ไก่ย่างเลย สองคนครับกินแค่นี้ก็พอแล้ว กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย
ไม่
เล่นน้ำก็หนาวเนี่ย เล่นได้ไม่นานหรอก ไปเดินเล่นเฉยๆก็พอแล้ว
ก็ไปดิไป
ไป
ไม่มีใครเฝ้าตรงนี้ไปเอง ไอ้นี่อืม
ดูดู มาทะเลมากินอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อือหือ นี่ ไงนะครับทุกคน โอ้โหทะเลบางแสนทำไมมันขุ่นอย่างเงี้ย น้ำมันไม่ใสเลยนะครับ เออ น้ำไม่ใสเลย ไม่น่าเล่นเลย เดี๋ยวเราลงไปเดินเล่นกันดีกว่า โอ้ ไม่ได้เล่นน้ำมานานแล้ว คืน น้ำมันขุ่น ลมไม่ค่อยแรงครับวันนี้ เทเลยเทเลยจะไปเทเลย <laughs> น้ำมันไม่น่าเล่นเลยครับ น้ำมันขุ่น น้ำมันขุ่นนะ ตอนแรกว่าจะลงเล่นน้ำอยู่ ไม่เล่นนะ วันนี้แดดก็ไม่ร้อนมากครื้มๆน่าเล่นนะน้ำมันน่าเล่นน้ำนะแต่ว่าน้ำมันไม่ใสเลยน้ำมันขุ่นบางแสนตอนแรกว่าจะเล่นเห็นน้ำขุ่นไม่อยากเล่นแล้วก็ลมเย็นดีนะลมไม่แรงมากเดี๋ยวจะมาเที่ยวตอนกลางคืน อีกหน่อยนึงตอนเย็นตอนเย็นมืดๆหน่อยนะแถวนี้มันเป็นยังไงยังไม่เคยมาเที่ยวเลยนะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นจะไปเที่ยวทะเลกัน จะไปเที่ยวทะเลไปหากินอะไรก่อน โอเค ไป